สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทนลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำให้ทองคำประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทองฟื้นตัวขึ้นระยะสั้นนะครับ ลุ้นนะครับดีดตัวขึ้นต่อในคืนนี้จะได้หรือไม่ แต่นะครับยังคงต้องระวังแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญไว้ด้วยนะครับ หากไม่ผ่านก็จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำว่าเล่นสั้นนะครับ รอจังหวะในการทยอยเก็บตามแนวรับแนวต้าน รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มั่งคั่ง โชคลาภ เงินทองเข้าหา ทองคำแท่ง ausiris เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อักษรจีนมงคล ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม กรัม ถึงครึ่งสลึง ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้นะครับ มีการประกาศออกมาถึง สาม ครั้งครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนบ่ายสองโมงสิบห้านาที ทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อคืนนะครับ สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณครับ ขายออกจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อคืนครับ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับ ประกาศออกมาเป็นครั้งที่สามนะครับ ราคาเนี่ยก็เท่ากับการประกาศครั้งแรกเลยครับทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris กันบ้างครับ ในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย ausiris รับซื้อคืนนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด บาทครับ ขายออกนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าสิบห้า บาทครับ ในส่วนของราคาจากทาง ausiris ครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำสามารถปิดบวกได้เมื่อคืนนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ และก็ยังคงเคลื่อนตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบครับโดยที่ทองคำเนี่ยได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ครับที่ปรับตัวลดลงไปแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดหกเก้า จุดครับสาเหตุนะครับก็มาจากความกังวลครับเกี่ยวกับความวุ่นวายทางการเมืองในรัสเซียนะครับก็ส่งผลให้ทองคำเนี่ยกลับเข้าสู่สถานะสินทรัพย์ปลอดภัยชั่วคราวครับขณะที่นักลงทุนนะครับก็ต่างจับตารอดูในส่วนของทางเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายนะครับที่จะมีกำหนดการพูดในสัปดาห์นี้นะครับรวมไปถึงนะครับถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลครับประธานเฟดที่จะมีการแถลงการนะครับในวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะครับเพื่อที่จะหาสัญญาณถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดต่อไปครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับคืนนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวเลยทีเดียวครับก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะกลับมาคึกคักนะครับถ้ายังไงก็ระมัดระวังการซื้อขายไว้ด้วยครับตัวเลขแรกนะครับตอนเวลาทุ่มครึ่งเป็นในส่วนของยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนครับที่ไม่รวมในส่วนของด้านการขนส่งโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมามากกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอดีครับโดยตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสาม นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมามากกว่าครั้งก่อนนะครับหรือว่าตามที่ตลาดคาดไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ ถัดมาครับเวลาเดียวกันเลยครับตอนทุ่มครึ่งเป็นในส่วนของยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเหมือนกันครับที่รวมทั้งหมดเลยครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ตัวเลขสำคัญในคืนนี้นะครับตอนเวลาสามทุ่มครับตรงนี้ต้องมาจับตาดูตัวเลขนี้เลยนะครับเพราะเป็นตัวเลขเพราะว่าเป็นตัวเลขสำคัญครับจะเป็นในส่วนของรายงานความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคนะครับจากทาง ซี บี โดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า นะครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสาม นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมาครับเวลาตอนสามทุ่มเหมือนกันครับเป็นในส่วนของยอดขายบ้านใหม่นะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หลังนะครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสามพัน หลังนะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับยอดขายบ้านออกมาลดลงนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ตัวเลขสุดท้ายครับตอนสามทุ่ม ดัชนีภาคการผลิตนะครับจากสาขาริชมอนด์นะครับโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ลบสิบสองครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ลบสิบห้าหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลบน้อยน้อยลงกว่าครั้งก่อนนะครับหรือว่า ตามคาดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ ลบต่อราคาทองคำได้ครับ เท่ากับว่าคืนนี้นะครับตัวเลขส่วนใหญ่นะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงลบต่อราคาทองคำนะครับ ถ้ายังไงก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าประกาศออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขจะออกมาตามคาดหรือไม่ครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญเท่านั้นครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมาครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบแคบครับแค่เพียง สิบสอง เหรียญเท่านั้นนะครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ในส่วนของราคาจากทางออสซิสนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสามสิบห้า บาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบเหมือนกันครับแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ในส่วนของกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำกองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับวันนี้นะครับมีการขายออกมาอีกแล้วครับขายออกมาเรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมายันมาสัปดาห์นี้นะครับวันนี้นะครับมีการขายออกมาเนี่ย หนึ่งจุดสี่สี่ ตันนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้าจุดหกหก ตันครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับมีการเดินหน้าขายออกมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับวันนี้ก็ยังคงอ่อนค่าเหนือสามสิบห้าบาทอยู่นะครับต้องมาติดตามนะครับเงินบาทเนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบไม่ต่างจากเมื่อวานนี้นะครับต้องมาติดตามในส่วนของรายงานตัวเลขการส่งออกและก็การนำเข้าของไทยของเดือนพฤษภาคมนะครับจากกระทรวงพาณิชย์และส่วนหนึ่งนะครับนักลงทุนเนี่ยยังคงรอดูสถานการณ์นะครับความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทยเราด้วยครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ครับ ในส่วนของกรอบแนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็ทรงตัวนะครับอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบห้าจุด สองสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยนะครับที่หนุนต่อราคาทองคำในประเทศนะครับไม่ให้มีการปรับตัวลงไปมากนะครับแม้ว่าราคาทองคำโลกเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมามากแล้วก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเราอยู่ครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็เคลื่อนไหวผันผวนนะครับในกรอบยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับมีจังหวะนะครับที่แกนมีมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้บ้างนะครับต้องมาจับตาดูถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่ทางธนาคารกลางหลักๆนะครับอาทิในส่วนของประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับอย่าง อี ซี บี นะครับแล้วก็บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับที่จะมีการออกมากล่าวกันในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อประเมินทิศทางนโยบายทางการเงินของทาง อี ซี บี และก็ทางเฟดเนี่ยต่อไปครับ ซึ่งล่าสุดนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับช่วงบ่ายมานี้นะครับก็อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุด ห้าห้า จุดนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในระยะสั้นได้ครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับโดยในช่วงเช้าเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญบริเวณนี้ครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยขึ้นไปได้นะครับทำให้ในช่วงบ่ายมีการปรับย่อตัวลงมานะครับแรงขายนะครับยังคอยกดดันทุกครั้งนะครับที่ราคาเนี่ยมีการขยับตัวขึ้นซึ่งหากราคานะครับจะกลับไปดูดีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับราคาจะต้องผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยบริเวณนี้ให้ได้ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่านะครับมีโอกาสเลยครับมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นทดสอบตามแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะราคาเองก็ยังไม่ได้มีการทำจุดต่ำสุดใหม่ของราคาครับแต่ก็ยังคงต้องระวังแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยไว้ด้วยนะครับเพราะในทางกลับกันหากราคานะครับไม่สามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยขึ้นไปได้ก็จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอาจจะลงมาหาแนวรับเดิมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะครับที่ราคาเมื่อวานนี้นะครับได้ลงมาทดสอบนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ซึ่งก็คาดว่าราคาภายในวันนี้นะครับน่าจะยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์เนี่ยในกรอบเดิมนะครับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับเพราะยังไงก็ยังคงมีมีความเสี่ยงนะครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับย่อตัวลงมาได้ เมื่อเรามาดูในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เองครับก็เคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับตัวเข้าสู่โซน oversold ครับเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปนะครับบ่งบอกถึงนะครับราคาเนี่ยเริ่มที่จะมีการปรับตัวลงต่อนะครับแต่เมื่อราคานะครับมีการปรับตัวลงมามากๆเนี่ยก็จะมีแรงซื้อนะครับดันราคากลับขึ้นไปได้นะครับก็คาดว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับเพื่อคลายสถานะของแรงขายแต่ก็ยังคงมองว่าน่าจะมีการอ่าน่าจะไปติดแถวๆโซนแนวต้านเดิมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยแล้วก็ปรับตัวลงต่อนะครับมุมมองของวันนี้นะครับมีโอกาสครับที่จะปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับซึ่งหลังจากนั้นราคาเนี่ยก็จะค่อยๆปรับย่อตัวลงในภายหลังนะครับในลักษณะนี้นะครับก็คือสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ ปรับย่อตัวลงมาในภายหลังนะครับในลักษณะนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับแนะนำให้เล่นสั้นเป็นรอบๆนะครับเก็งกำไรสั้นๆไปก่อนนะครับหากราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านให้ไปหาจังหวะในการดักขายนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีสถานะซื้อไว้จะเป็นการได้เปรียบกว่านะครับในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังรอซื้ออยู่นะครับช่วงนี้สามารถที่จะรอดูได้ก่อนนะครับมือว่างๆไว้ครับปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเกิดจะเข้านะครับแนะนำว่ารอราคาเนี่ยย่อลงมาใกล้ๆโซนแนวรับนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญเนี่ยแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าเนี่ยแบ่งแนะนำว่าแบ่งไม้เข้านะครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ โดยแนวรับแรกของวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับก็คือแถวๆโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับกับอีกแนวรับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญนะครับสองแนวรับนี้หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญลงไปเนี่ยก็ให้หยุดการเข้าซื้อไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะ เมื่อราคานะครับมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับถึง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสองแนวรับนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับแนะนำว่า ให้แบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับหากราคาเนี่ยยังไม่สามารถข้ามโซนแนวต้านไปได้แล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาใกล้แนวรับนะครับโดยแนวต้านโดยแนวต้านของวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับสองแนวต้านนี้นะครับก็แนะนำว่ากำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนเนี่ยก็ตัดออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับเพราะยังไงตอนช่วงนี้นะครับยังคงเป็นช่วงของขาลงอยู่ครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะสั้นนะครับสามารถซื้อขายทำกำไรในกรอบแถวๆ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เก็งกำไรในกรอบ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทตรงนี้ยังคงพอทำได้อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับเงินบาทอ่อนค่าก็ยังคงหนุนให้ทองคำแท่งเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลงมามากนักนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับแนะนำว่าให้รอดูไปก่อนก็ได้นะครับตอนนี้นะครับราคาเนี่ยมาใกล้ๆแนวรับ สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับรอราคานะครับหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน นะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการทยอยเก็บตรงนั้นยังคงพอทำได้อยู่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีขายไปแล้วนะครับช่วงนี้ยังคงมือว่างอยู่นะครับก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับที่จะทยอยเก็บของนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ